พักก่อนจ้ะ One two three let's go พักก่อน แม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังใส่ลูกเหล่าอย่าไปชักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนหล่อนมายาคุมน้องคนเก็บไปนอนนอนพัก
จริงๆ ตอนแรกค่ะที่ทราบว่าจะได้มารายการกิ๊กดู๋ก็แบบแต่ละคุณพี่ใครจะมาร้องเป็นเงาเสียงหนูกันเนี่ยอะไรเงี้ยค่ะเป็นจริงๆเป็นเป็นเกียรติมากค่ะเพราะว่าเพลงหนูเนี่ยตอนหนูร้องจบหนูก็แบบแต่งอะไรคะยังด่าตัวเองอยู่เลยค่ะว่าเหนื่อยมากจริงๆเงี้ยค่ะก็แบบก็ถามพี่ผู้จัดการแบบเอ๊ะมีคนมาร้องเป็นเงาเสียงเราจริงๆหรอเงี้ยค่ะแล้วแบบวันมาได้รับชมวันนี้ก็สุดยอดมากๆเลยค่ะทั้งคู่เลย
พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวลูกเหล่าอย่าไปชักก่อนพักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนผู้มันหล่อนมายาคุมน้องขึ้นกลับไปนอนนอน
ควีนค่ะ การธิดาธรรมปะละค่ะ ตอนนี้ก็กำลังศึกษาอยู่กศนหรือว่าการศึกษานอกระบบนั่นเอง อยู่ม หก แล้วค่ะ ก็คือฟังมีฟังของต่างประเทศบ้าง แล้วก็เพิ่งจะมาฟังของตัวมิลลิร้อง เราก็เลยลองไปร้องตาม คือหนูคิดว่ามันต้องเป็นตัวของตัวเองอ่ะ เพราะว่ามิลลิเขามีเขามีความเป็นตัวของตัวเองอ่ะสูง
Talking shit on the U S ain't nothing but come to work มึงดู say but can't do fuck it all
ก็ <laughs> อ๋อหนูตื่นเต้นอ่ะ ก็ตื่นเต้นค่ะ แต่ว่าก็อยากให้มิลลีได้ฟังอะไรเงี้ยว่าเออเราร้องเป็นยังไงบ้างอะไรยังงุยอะไรเงี้ย ค่ะ
I said oh my god แต่งตัวคนมิดชิดพี่แอบคิดว่าหนูขายนะ
ตายหลัวหายเหรอ ลูกเหล่าควรหยุดหาหลัวเอาเวลาไปจอยหมอนะ
พันค่ะนิธิชยา มั่นเกษตรกิจ เรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สี่ โรงเรียนเฉลิมขวัญสตรี จังหวัดพิษณุโลกค่ะ หนูชอบพี่มิลลิมากเลยค่ะ เพราะว่าพี่เขามีสไตล์เป็นของตัวเอง แล้วก็มีเสียงเป็นเอกลักษณ์ค่ะ ปกติหนูร้องเพลงลูกทุ่งค่ะ ต่างกันมากค่ะ เพราะว่าลูกทุ่งก็จะแอบก็จะแบบว่า นวลนวลนุ่มๆไปค่ะ แต่ว่าแรปก็จะแบบ ดุดัน
พักผ่อนพี่อยากให้น้องได้พักผ่อนพูดเหมือนลำมายาคุมน้องคนกลับไปนอนนอนนะ
ความยากของเพลงนี้ก็มันจะแรปแรปเร็วมากค่ะ มั่นใจมากค่ะ
Talking shit so then you always doing nothing but come see ว่ากับมึงทุกสิ่งว่าแค่ในดู fuck it all
พักก่อนแม่บอกให้เธอพักผ่อนยังละอ่อนยังสาวหรือเปล่าอย่าไปชัดก่อน
จริงๆแล้วทั้งสองคนเนี่ยก็มีสไตล์แต่ละคนที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อาจจะไม่ได้เสียงเหมือนหนูมากขนาดนั้น แต่ว่าสไตล์แต่ละคนเนี่ยมันชัดมากๆเลย แล้วก็ต้องติดตามดูค่ะว่าใครจะเป็นผู้ชนะ
น้อยใจในโชคชะตาที่เฮาเกิดมาบ่แม่นคู่กันได้หัวจากได้ฮักแค่นั้นแต่ถือเพิ่นกีดกันความฮักเฮาสอง
จากแต่ก่อนเคยเคยไปเคยเคยมาประกวด แล้ววันนี้ได้มาเป็นต้นเสียงเป็นศิลปินนะครับ แล้วก็มีพี่ๆน้องๆเข้ามาสมัครหรือว่าเข้ามาเป็นเงาเสียงของเราภูมิใจมากๆครับ เราไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าวันวันหนึ่งเราจะมาเป็นต้นเสียงเลยนะ อันนี้นุกไม่เคยคิดจริงๆ
คือจังโชคชะตากำลังเล่นกล เหตุให้เฮาสองคนคือทางขนาน
แซมครับผมธวัชชัยสมศรีครับอายุ ยี่สิบสอง ปีครับตอนนี้ก็เป็นนักร้องประจำอยู่ที่ร้านอีสานอินดี้ครับในชลบุรีครับผม แล้วก็เป็นนักร้องในสังกัดค่ายทอแสงมิวสิกเพลย์ครับก็มีผมลงคลิปไปใน TikTok ครับแล้วมีคนมาคอมเมนต์ว่าแบบเหมือนเสียงเหมือนหน้าตาเหมือนอะไรประมาณนี้ผมก็เลยแบบลองสมัครมาดูครับ
น้อยใจในโชคชะตาที่เฮาเกิดมาบ่แม่นคู่กันได้หูจักได้ฮักแค่นั้นแต่ถือเพิ่นกีดกันความฮักเฮาสอง
ความมั่นใจเหรอครับก็มั่นใจประมาณนึงครับแต่ไม่รู้ว่าผลจะออกมายังไงแต่ก็จะทำให้เต็มที่ที่สุดครับวันนี้ครับผม
ที่เฮามาพ้อกันเฮ็ดหยัง คือจังว่าฟ้าแกล้งกัน
รักอดิศักดิ์บุญพลาครับขายก๋วยเตี๋ยวครับอยู่รังสิตคลองสามครับแฟนชอบนุกมากครับนุกปายนะครับคือตอนแรกแฟนติดไปมาผมก็ชอบด้วยครับเก็บร้านหรือกลับบ้านเงี้ยก็ส่วนมากจะร้องหัดร้องซ้อมร้องเรื่อยครับ
ก็อยากสมหวังอยู่เด้ อย่าให้พังเพอย่าให้ได้พอแต่ความหม่นหมองซอยเห็นแก่หักเขาสองแน่เป็นอย่าง
เทคนิคของนุกก็เสียงนะครับลูกคอเสียงก็จะมีเสน่ห์แหบมั่นใจเต็มร้อยแต่ ไม่รู้ว่าผลจะออกมาไงก็จะทำให้เต็มที่ครับ
อยากจะขอบคุณนะครับเงาเสียงที่มาในวันนี้ด้วยนะครับมีแต่คนเก่งๆทั้งนั้นแล้วก็เสียงเป็นเอกลักษณ์ทุกคนเลย
คือจังว่าฟ้าแกล้งกันคงเป็นลิขิตมาจากสวรรค์ให้เฮาฮักกันแต่บ่ได้คลอง
โซนครับนายธนการนามตาแสงอายุ สิบหกจะสิบเจ็ด ปีนี้ครับตอนนี้ก็เป็นนักร้องครับรับงานรถแห่ร้องเพลงผมชอบเสียงครับแล้วก็เสียงแกเป็นเอกลักษณ์ดีครับผม เวลาไปร้องที่ไหนคนก็จะรู้เลยว่าพี่พี่หนุก
น้อยใจในโชคชะตาที่เฮาเกิดมาบ่แม่นคู่กันได้หูจักได้ฮักแค่นั้นแต่ถือเพิ่นกีดกันความฮักเฮาสอง
เทคนิคก็รายละเอียดครับลูกคอลูกเอื้อนครับบ่แม่นคู่กันอะไรประมาณนี้ครับความมั่นใจก็ก็ประมาณหนึ่งครับพี่ความมั่นใจ
อยากสมหวังอยู่เด้ อย่าให้พังเพียอย่าให้ได้พอแต่ความหม่นหมองซอยเห็นแก่หักเฮาสองแน่เป็นอย่าง
รายการกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านนะครับผมได้มาเป็นต้นแบบเสียงด้วยมาคู่เลยนะครับผม
มาแพ็คคู่
อ่า คืออยากจะบอก เอฟ ซี ว่าไม่ควรพลาดนะครับ
ใช่
ก็ฝากติดตามด้วยนะคะ รายการกิ๊กดู๋สงครามเพลงเงินล้านนะคะ เทปนี้เนี่ยสดมันสดปังปรังปังปีแน่นอนค่ะ
ทางช่อง พี พี ที วี ครับ
กดช่อง สามสิบหก ครับผม
ครับผม
ฝากด้วยนะ
กับทาง ขนา